Lab 04 กดปุ๊บติดปั๊บนะครับ lab นี้ นะครับ ชื่อ lab กดปุ๊บติดปั๊บนะครับ เราใช้ Tinkercad เหมือนเดิมครับ เราใช้ Tinkercad เหมือนเดิม นะครับ Copy ได้เลยครับ วางได้เลยครับโทษทีฮะ สร้างลิงก์ครับ Tinkercad นะครับ Tinkercad เสร็จแล้วก็เข้ามาที่ Tinkercad ครับปึ๊บ เหมือนเดิมครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ มันก็จะเด้งหน้าขึ้นมาให้ล็อกอิน แต่ของครูนี่ล็อกอินไปแล้วครู logout ก่อนนะ ครู logout ก่อน ใครถึงหน้าเมื่อกี้แล้วก็ถึงเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินก็คลิกล็อกอินนะครับ ตรงนี้นะครับล็อกอินนะฮะ แล้วก็ Student Account ครับ คลิกครับ แล้วก็ Sign in with Google ครับ คลิกครับ ใครไม่ทัน pause ดูก่อนได้นะครับ เพราะว่าครูขออนุญาตอัดคลิปไปอย่างรวดเร็วนะฮะ เพื่อที่จะให้คลิปมันสั้นนะครับ ดูได้ง่ายขึ้นนะฮะ จากนั้นครับ create ขึ้นมาปุ๊บก็ create ครับ circuit ครับ เลือก create เลือก circuit ครับ คลิกครับ เสร็จแล้วทำไงต่อ เสร็จแล้วตั้งชื่อครับ ตรงนี้ครับ ซ้ายมือบนครับ คลิกครับ แล้วเลือก lab พิมพ์ lab ครับ แล้ว LAB 04 ครับ ขีดตรงกลางครับ เราม4ทับอะไรใส่ลงไปครับ 4 ทับไม่ต้องขีดทับนะครับ ถ้าเป็น 4 ทับต้นๆ เช่น4ทับ3ก็ 403 ถ้าเป็น4ทับ16 ก็ 416 4ทับ17 ก็ 417 อย่างนี้ไปเลยนะครับ ครูอยู่ที่417 แบบนี้นะ ครูอยู่ห้อง4ทับ99 ก็ใส่ 99 ลงไป จากนั้นครับขีดครับตามด้วยกลุ่มของตัวเอง กลุ่ม 1 ก็ 01 กลุ่ม 2 ก็ 02 ไปเรื่อยๆถึง 09 ครับ ถ้าพอกลุ่มที่ 10 ก็ 10 อย่างนี้ครับ ครูอยู่กลุ่มที่ 99 ครับ ครูก็เขียน 99 ครับ 99 โอเคครับ พอเขียนเสร็จแล้วครับ จบครับ ตัวนี้เสร็จแล้ว คราวนี้สิ่งที่ครูจะลากครับเหมือนเดิมครับ ครูก็ลาก Arduino ครับ ตัวด้านล่างขวามือครับ Arduino Uno 3 ครับ ลากมาวางปึ๊บ จากนั้น ครูซูมเอานิดนึงครับ เพื่อให้มันเล็กลงหน่อย ครูเลือก breadboard ครับ ครูเลือก breadboard ครับ ขนาดเล็กครับตรงนี้ครับเปิบนี่คือ breadboard ครับ ใครหาไม่เจอลอง stop pause คลิปดูนะครับ จากนั้นครับ ครูก็เลือกหลอดไฟ LED ครับเฟิบ1หลอดครับ หลอดไฟ1หลอดครับ เอามาวางนี้แล้วกัน ป๊อกอย่างนี้ไป จากนั้นครับครูก็เลือกสวิตช์ไฟครับปึ๊บแบบนี้ นะครับ แล้วก็มาวางปึ๊บอย่างนี้นะฮะ เอาละ จากนั้นครับครูลาก resistor มา2ตัวครับ1 2ครับครู zoom in ลงไปนิดนึงครับ คลิกตรงนี้ครับเปลี่ยนเป็น222ครับ220ตัวทีฮะ resistor ค่าตรงนี้ครับ220 220ตั้งค่าเป็นโอห์มครับเหมือนกันครับตัวนี้ก็220ตั้งค่าเป็นโอห์มเหมือนกัน แล้วก็ตั้งค่าเป็นโอห์ม ปึ๊บตัวต้านทาน2ตัวตั้งค่าเป็นโอห์มทั้ง2ตัว นะครับ จากนั้นครับ ครูจะลาก ตัวนี้ครับมาวางนักเรียนครับสังเกตครับว่าครูเชื่อมระหว่างสองฝั่งครับ ครูเชื่อมระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนี้ครับเข้าหากัน นะฮะ ครูเชื่อมระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนี้เข้าหากันนะครับ จากนั้นครูก็เชื่อมเหมือนกันครับ เชื่อมฝั่งอ้าวครูกดไม่โดนครับขออภัย ครูก็เชื่อมฝั่งนี้ครับ เชื่อมฝั่งนี้กับฝั่งนี้เข้าหากัน โอ้กดไม่โดน ครูซูมให้ดูใกล้ๆนะครับเห็นไหมครับเห็นขาตัวนี้ไหมเชื่อมมาถึงตรงนี้ครับตรงนี้ก็เชื่อมไปที่ขีดสีแดงข้างล่าง นะครับ โอเคนะครับ เอาละครับ พอครูเชื่อมเสร็จแล้วครับ พอครูเชื่อมสองฝั่งตรงนี้เสร็จแล้วต่อไปครูจะลากไฟเข้าครับ ครูซูมเอาออกมาครับ แล้วครูลากไฟครับ5โวลต์ครับตรงนี้ จากบอร์ดครับ 5V เห็นไหมครับ คลิกออกมา ลากมาตรงๆก่อน1 2ตรงนี้แล้วกัน3แล้วก็ใส่จุดตึ๊บตรงขั้วบวกเห็นไหมครับ จากนั้นก็กราวเหมือนกันครับ ลากมา ชึบ เอามาใส่ตรงขั้วลบ มาเอามาใส่ขั้วบวกและขั้วลบครับ จากนั้นครูกำหนดสีครับขั้วบวกครูกำหนดเป็นสีแดงครับ เปลี่ยนสีเป็นสีแดงครับ ขั้วลบครับเปลี่ยนเป็นสีดำครับเปลี่ยนเป็นสีดำ เปิบครับแล้วคราวนี้เส้นมันเอียงๆครับครูก็เลยลากใหม่มันตรงๆครับนี่ นะครับมันก็จะมีเส้นบอกว่าขนานหรือยังอะไรเงี้ยนะฮะ ขนานแล้ว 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 ขนานแล้วคลิกตรงจุดครับคลิกเส้นแล้วก็ลากตรงจุดครับเดี๋ยวมันจะบอกว่าขนานไม่ขนาน ตรงเส้นที่ มันเป็นเส้นควบคุมครับมันจะมีเส้นควบคุมอยู่เส้นหนึ่ง นี่ครับเพิ่มเป็นเส้นแนวแกน เราก็จะได้ลายของ เราก็จะได้ลายของขั้วบวกขั้วลบแบบนี้นะครับเรียบร้อยครับบวกลบมาปุ๊บต่อไปครับ มีปัญหาครับมีปัญหา ครูวางมันใกล้เกินไปครูวางหลอดไฟใกล้เกินไปครับครูขยับครับขยับตัวนี้เป็นของหลอดไฟครับ ขยับตัวนี้มาไว้อีกช่องหนึ่งขยับหลอดไฟมาไว้อีกช่องหนึ่ง นะครับ ถามว่าทำไมครูจะลากเส้นครับครูจะลากเส้นจากตรงนี้ครับเห็นไหมครับมันเชื่อมโยงเส้นกัน นี่มันเชื่อมโยงกับขานี้ขาแคโทด หรือขาขั้วลบครูจะลากมันมาให้โดนขั้วลบตรงนี้เห็นไหมครับ ตึ๊บเสร็จครับ จากนั้น ครูก็จะลากขั้วนี้ครับมาใส่ขั้วลบครับขาตรงนี้ครับนี่ขาของสวิตช์ตัวนี้ครับเห็นไหมครับมันวิ่งหากันขาของสวิตช์ตัวนี้ลากมาใส่ขั้วลบครับ ปึ๊บ เอาไม่โดน กดปึ๊บมันถึงจะโดนนะครับกดแล้วมันจะหายไปนะครับแบบนี้นะฮะ ลากปุ๊บมาเป็นขั้วลบตรงนี้นะครับซูมดูใกล้ๆนะฮะอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บต่อไปครับ ครูจะลากเส้น control ครับ เส้น control ครูจะลากเส้นหลอดไฟก่อน1 2 3 4 5ครูลากได้บางคนลากไม่ได้ถามว่าทำไมลากไม่ได้เธอลากไปแล้วมันโดนจุดครับ ลากไปแล้วมันโดนจุดมันต้องลากอย่างนี้ได้นะนักเรียนเนี่ยมันต้องลากประมาณอย่างนี้ได้นะครับถ้าลากไปแล้วโดนจุดเนี่ยไม่ได้นะครับ มัน จะคิดว่าเป็นการเชื่อมโยงจุดนะครับมันต้องเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับครูลากให้เห็นแบบนี้แล้วกัน ว่ามันวิ่งระหว่างจุด นะครับ วิ่งระหว่างจุด อ้าวเดี๋ยวงงดีกว่าว่ะลบออกลบออกลบออกบางคนทำได้แล้วไม่เป็นไรแต่วิธีนี้ง่ายกว่า ครับ กดครับลบเส้นเมื่อกี้ออกครับคลิกที่ตัว resistor ก่อนครับแล้วก็คลิกเอียงครับ rotate ครับป้าบป้าบให้มันเป็นแนวนอนแบบนี้ครับ แล้วก็ลากให้มันมาวางอย่างนี้ นี่ ลากต่อขาแบบนี้เลยครับอย่างนี้ ลากต่อขาอย่างนี้ให้มันอยู่อย่างนี้ครับ จากนั้นถึงลากเส้นตรงนี้ดีกว่าครับมันถึงไม่ข้ามบอร์ด เมื่อกี้ลากแล้วข้ามบอร์ดถ้าลากแล้วข้ามบอร์ดเดี๋ยวจะมีคนงงครับ แล้วก็ลากมาใส่ที่จุด2เหมือนเดิมครับ จากนั้นครับขาตรงนี้ครับ เราจะคลิกที่ขาตรงนี้ครับ ขานี้นะครับนี่ฮะนี่ตรงนี้นะครับ ขาฝั่งนี้ปึ๊บครับ ลากขึ้นมาครับปึ๊บ เอามาใส่ที่3ครับ เอามาใส่ที่3แล้วก็จัดให้มันสวยๆครับ จัดให้สวยๆครับ ให้มันได้องศา แบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีครับเปลี่ยนสีเส้นครับตรงนี้ไม่ควรใช้เส้นสีดำหรือสีแดงครับครูใช้เส้นสีเขียวกับสีน้ำเงินเพื่อจะได้เห็นง่าย ตึ๊บ สองสี เอาละครับบอร์ดของเราจะเป็นลักษณะนี้ครับวิธีการครับวิธีการคิดครับก็คือเราจะมีปุ่มหนึ่งปุ่มครับมีหลอดไฟ หลอดไฟ ครูเปลี่ยนสีหลอดไฟดีกว่า ครูเอา เย็นโลดนะฮะ นะครับเอาละครับตอนนี้เรามีแค่นี้ครับเส้นบวกขั้วบวกขั้วลบต่อเข้าสายนี้นะครับเส้นสัญญาณครับ2 3ครับ2ต่อกับตัว resistor ที่มีการหมุนตัวนี้นะครับแล้วก็3ต่อกับสวิตช์ตัวนี้นะครับที่เราจะเพิ่มขึ้นมาหลักการของเราครับเราจะใช้วิธีการคลิกแล้วก็ไฟจะติดนะครับกดปุ่มตัวนี้แล้วก็จะติดนะครับหลอดนี้จะติดนะครับ เอาละครับตอนนี้ลากสายเสร็จแล้วต่อไปเป็นโค้ดครับ เขียนโค้ดครับ ไปคลิกที่โค้ดครับปึ๊บครับ ก็จะมีบล็อกครับเปลี่ยนเป็น text ครับ continue นะครับ จากนั้นครับพิมพ์เริ่มต้นว่า lab 04 ครับม 4/99 นักเรียน4ทับอะไรใส่ลงไป กลุ่มที่ 99 ชื่อกลุ่ม สาธุ 99อันนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วไปต่อครับนักเรียนไปต่อ อันนี้เราตั้งชื่อกลุ่มเรียบร้อยแล้วครับต่อไปเป็นการเริ่มเขียนโค้ดครับ ครูใช้นะครับอันดับแรกครูใช้ define นะครับในการประกาศตัวแปร ตัวที่2นะครับเมื่อ ใน lab ที่3นะครับครูก็จะใช้การประกาศตัวแปรลงไปตรงๆเลย นะครับวันนี้ การใช้ define นะครับจะไม่สามารถเปลี่ยนค่าตัวเลขได้แต่ไม่สามารถกำหนด type หรือรูปแบบของ ตัวแปรได้แต่ถ้าใช้ ตัวแปรชื่อตัวแปรไปเลย int double นะครับ float อะไรพวกนี้ใช้ตัวแปรพวกนี้ไปเลยเนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนข้อมูลได้นะครับเปลี่ยน type ของมันได้ เปลี่ยนรูปแบบของมันได้ แต่ก็สามารถเปลี่ยนข้อมูลได้ คราวนี้ pin เนี่ย pin ที่ครูพูดถึงก็คือช่องที่เราเสียบเนี่ยเราปกติเวลาเราเปิดโปรแกรมเราจะไม่ถอด เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการล็อก อีกวิธีหนึ่งที่จะใช้ในการล็อกตัวแปรไว้ไม่ให้สามารถเปลี่ยนค่าได้เขาเรียกว่า construct ครับ construct C O N S T construct ครับ ตามด้วยตัวแปรครับ int ครับ led ครับ led pin เท่ากับ 2 ครับ แล้วก็ construct ต่อครับ เราใช้ตัวแปร 2 ตัวครับ เพราะเรามีหลอดไฟกับมีปุ่ม ปุ่มนะครับ ครูตั้งชื่อว่า btn นะครับ button นะครับ button pin เท่ากับ 3 ปิด ถ้าเป็น define ไม่ต้องมี semicolon ไม่ต้องมีเท่ากับครับ แต่ถ้าเป็นตัวแปรเป็น construct นะครับ ก็จะต้องมีเท่ากับ 2 แล้วก็ semicolon ปิดนะครับ เอาละ ไปต่อครับ int ครับ btn status เท่ากับ high อันนี้คืออะไรครับครูประกาศตัวแปรตัวนี้ตัวข้างบนครูบอกว่ามันเป็นปุ่มสำหรับมันเป็น pin สำหรับ pin 2กับ pin 3ที่เราลิงก์ใส่ปุ่มและหลอดไฟครับ แต่ตัว btn status เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าหลอดไฟจะติดหรือดับอยู่นะครับ ปุ่มมีการกดแล้วหรือยังโอเคไหมปุ่มมีการกดแล้วหรือยัง ถ้ามีการกดแล้วให้ไฟติด ถ้ามีการกดแล้วให้ไฟดับ กดหนึ่งครั้งไฟติด กดอีกหนึ่งครั้งไฟดับเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างว่าตัวแปรตัวนี้ ซึ่งถามว่า int เหมือนกันแต่ไม่มี construct หมายความว่ายังไง หมายความว่าสามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้ แต่ถ้ามี construct ด้านหน้าคือจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนได้ โยนค่าอะไรใส่ลงไปก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับ มีบางคนบอกอยากจะให้หัวใจเธอเป็น construct ซะเหลือเกินนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนใจจากเรา <laughs> อย่าเลยครับ เพราะปกติเขาก็ไม่มีเราอยู่แล้ว โอเคครับ ต่อมาครับ ตั้งค่าให้ pin ครับ ตั้งค่าให้ pin ก็จะใช้คำสั่ง pin mode ครับ LED ครับครูก็เปลี่ยนตัวนี้ใหม่ LED pin ครับ LED pin เป็น output ครับ แสดงผลแน่นอนครับ อีกตัวหนึ่งครับ ครูก็พิมพ์เหมือนกัน pin mode วงเล็บเปิดปิด semicolon เลย แล้วก็ btn ครับ btn btn pin คราวนี้ btn pin ครับ เป็น input ครับ เพราะเป็นตัวสั่งข้อมูลเราจะกดสั่งให้ Arduino มันทำงาน เพราะฉะนั้นมันต้องเป็น input รับข้อมูลเข้า ก็จะเป็น input ครับเอาละครับ คราวนี้ใน loop ครับ ใน loop ครูลบทิ้งเลย ใน loop ครูลบทิ้งเลย ครูสั่งเลยครับ if ถ้า ปีกกาเปิดครับ enter ปีกกาปิดครับ แล้วค่อยมาใส่ค่าใน if ครับ digital read ถ้าครูพิมพ์ผิดแจ้งนะครับ เพราะว่าบางทีมันจะ error นี่ไง อย่าง digi ตัวนี้ digital read ครับ วงเล็บอีก btn button pin ปุ่มนี้ เท่ากับ low ไหม เท่ากับ low ไหม ถ้าเท่ากับ low ให้เช็คต่อว่า ถ้า เช็คต่อว่า btn state btn status เท่ากับ low หรือเปล่า เดี๋ยวครูเว้นวรรคพวกนี้นิดหนึ่งนะฮะเพื่อจะได้ดูง่าย ครูชอบเว้นวรรคจึ๊บเท่ากับ low หรือเปล่า ถ้ามันเท่ากับ low ให้ btn status เท่ากับ high else ใส่ตรงนี้ครับ else ใครไม่ทันรีดูนะครับเปิบใส่วงเล็บปีกาปิดครับปีกาปิดมี 3 ตัวแล้วนะครับตอนนี้ ในตัวนี้ปีกาเปิดก็จะใช้ btn status เหมือนกัน เท่ากับ low ถ้ามันเท่ากับ low เปลี่ยนเป็น high ถ้าไม่ใช่ให้มันเป็น low แสดงว่าถ้ามันไม่ high มันก็ low ไม่ low มันก็ high จากนั้นครับ ครูหน่วงเวลาไว้ delay ครับ ครูหน่วงเวลาไว้ 300 มิลลิวินาที เพื่อให้มันประมวลผลนิดหนึ่ง นะครับ เวลาเรากดปุ่มมันจะได้ไม่เอ๋อนะครับ จากนั้นครับ หลังปีกกาเปิดตัวที่2ครับตัวนี้ครับ นักเรียนลองดูนะครับ บรรทัดที่ 23 ใครพิมพ์ตามครูจะอยู่ที่บรรทัดนี้กับครูเลย Enter หนึ่งทีครับ ถ้า if ครับ if อีกทีหนึ่ง ปีกกาเปิดครับ แล้วก็ปีกกาปิดครับ btn state status เท่ากับ low digital write เมื่อกี้ read ไปแล้ว write ครับ LED pin comma high else ครับคราวนี้ else เปิดแล้วก็ปิด ตึ๊บ ดิจิตอลเหมือนเดิมครับ right L LED pin comma low ก็คือสั่งเปิดสั่งปิดนั่นแหละครับ เสร็จแล้ว โค้ดแค่นี้เสร็จแล้วครับ ใครตามไม่ทัน ไปกดดูครับในคลิปออนไลน์ใน YouTube ครับ แล้วกด pause แล้วก็พิมพ์ตามนะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นการ test ครับ ดูซิว่าครูพิมพ์แล้ว error ตรงไหนบ้างนะฮะ เติบ ไม่ error ครับผ่าน ไม่ error แล้วทำยังไงเป็นไงบ้างเอากดปุ่มสวิตช์นี้ดูสิครับ ไฟติดครับกดหนึ่งครั้งกดหนึ่งครั้ง ไฟดับครับ กดหนึ่งครั้งติดครับ กดหนึ่งครั้งไฟดับครับ เอาละครับ ใครทำถึงขั้นนี้แปลว่าเสร็จแล้ว Lab 04นะครับ Lab 04คลิกปุ๊บติดคลิกปุ๊บดับนะครับ คลิปวิดีโอที่ให้นักเรียนส่ง ก็ไม่ต้องยาวครับเอาสั้นๆนะครับให้เพื่อนคนหนึ่งถ่ายคลิปตัวเองกด สวิตช์เปิด กดสวิตช์ปิดให้ครูเห็นว่ามันกดเปิดได้กดปิดได้สัก2รอบ 2-3 รอบกดปุ๊บติดกดปุ๊บดับกดอีกทีหนึ่งติดกดอีกทีหนึ่งดับโอเคไหมครับ แล้วก็ส่งได้เลยนะครับคราวนี้โค้ดคราวนี้เนื่องจากโค้ดมันยาว คุณไม่รู้ว่าของเธอยาวไหมหน้าจอถ้ายาวเธอรีโค้ดให้ครูดูก่อนดูโค้ดก่อนนะคะอาจารย์ฝั่งขวามือให้ครูเห็นโค้ดด้วยนะครับรีโค้ดให้ครูดูแล้วก็ดูว่าเปิดปิด ได้นะครับเปิดปิดได้ หลังจากนั้นครับอย่าลืมครับกด send to ครับแชร์ตัวนี้ครับ send to แล้วก็ invite ครับ people นะครับ คลิกเข้าไปครับแล้วก็ copy ครับ copy ตัวนี้เอาไปส่งในลิงก์ เอาไปส่งในลิงก์ มันจะมีให้ส่งลิงก์แล้วก็ส่งวิดีโออยู่ด้วยกันลิงก์อยู่ข้างบนตรงวิดีโอใครที่ไม่ได้ส่งก็เสียใจด้วยครับสำหรับคาบที่แล้วก็จะได้คะแนนน้อยนะครับแต่ใครที่ Copy ส่งก็ครูก็จะเช็คตัวนี้เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวเช็คว่าเธอลอกใครมาไหม นะครับบางคนแค่ไปเปลี่ยนชื่อของเพื่อนเสร็จแล้วก็ส่งมาแต่ว่าลิงก์วิดีโอเป็นลิงก์คลิปเป็นของเพื่อนนี้ก็ได้คะแนนน้อยนะครับครูถือว่าทำไม่เสร็จแล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับ Lab 04ครูขออนุญาตจบเท่านี้ครับ